สวัสดีนักเรียนชั้นป .สาม ทุกคนค่ะ วันนี้กลับมาพบกับครูทรายอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องการหาผลหารและเศษที่ตัวตั้ง สี่ หลักค่ะ และตัวหาร หนึ่ง หลักโดยการหารยาวนะคะ เมื่อนักเรียนได้เรียนรู้เรื่องนี้แล้วนะคะ นักเรียนจะสามารถหาผลหารและเศษที่ตัวตั้ง สี่ หลัก และตัวหาร หนึ่ง หลักโดยการหารยาวได้นะคะ ก่อนอื่นนะคะ คุณครูขอทบทวนการหาผลหารและเศษที่ตัวตั้งเป็นจำนวน สอง หลัก ผลหารและตัวหาร หนึ่ง หลักโดยการหารยาวกันก่อนนะคะ นักเรียนพอจะจำได้ไหมคะว่าเรามีวิธีการหารอย่างไร มาพิจารณาโจทย์ข้อนี้กันค่ะ สามร้อยหกสิบแปด หารด้วย สาม โดยวิธีการหารยาวนะคะ ก่อนอื่นนักเรียนก็ต้อง วางเครื่องหมายหารยาวก่อนนะคะ จากนั้นตัวตั้งจะอยู่ข้างในเครื่องหมายหารยาวนั่นคือ สามร้อยหกสิบแปด นะคะ ตัวหารจะอยู่ด้านนอกนะคะ คือ สาม นั่นเอง จากนั้นนะคะ เราดูที่ตัวหารค่ะ ตัวหารของเราคือ สาม ถูกต้องไหมคะ ฉะนั้นข้อนี้นะคะ เราจะต้องใช้สูตรคูณแม่สามในการหาผลหารนั่นเองค่ะ เราเริ่มต้นจากการหาผลหารนะคะ ในหลักที่มากที่สุดก่อนนั่นก็คือหลักร้อยก่อนนะคะ เราท่องสูตรคูณแม่สามค่ะ สามคูณอะไรจะได้สามค่ะนักเรียน อ่า หลักร้อยของเราเป็นสามนะคะ สามคูณอะไรได้สามคะ สาม หนึ่ง สาม ใช่ไหมคะ หนึ่ง ที่เป็นคำตอบเราใส่ไว้ด้านบนค่ะ ให้ตรงกับหลักร้อยนะคะ สามคูณหนึ่งได้สาม สาม ที่ได้มาใส่ด้านล่างของสามในหลักร้อยนะคะ จากนั้นลบกันได้ศูนย์นั่นเอง เมื่อได้เป็นศูนย์แล้วเราไม่จำเป็นต้องเติมด้านล่างก็ได้นะคะ จากนั้นดึงหกในหลักสิบลงมาค่ะ อ่า เราก็จะได้หกนะคะ จากนั้นท่องแม่สามต่อค่ะ สามคูณอะไรได้หกคะ สามคูณสองนั่นเองค่ะ สองใส่ไว้ตรงไหนคะนักเรียน ข้างบนค่ะ หลักสิบนั่นเอง เป็นคำตอบนะคะ สามคูณสองได้เท่ากับหกนะคะ เติมหกลงมาข้างล่าง หกลบหกจะเหลือศูนย์นั่นเองค่ะ เมื่อเหลือศูนย์แล้ว จากนั้นเราก็ดึงแปดในหลักหน่วยลงมาค่ะ สามคูณอะไรได้แปดคะ สามคูณสองได้แค่หกเท่านั้นค่ะ ไม่มีเท่ากับแปดนะคะ เราดูที่ใกล้เคียงที่สุด สามคูณสอง สอง ใส่ด้านบนเลขแปดนะคะ ที่ตรงหลักหน่วยเป็นคำตอบนะคะ สามคูณสองได้หกค่ะ ใส่คำตอบหกไว้ข้างล่างแปดนะคะ จากนั้นนำแปดลบด้วยหกจะเหลือสองนั่นเองดังนั้นคำตอบที่ได้ของข้อนี้ก็คือ สามร้อยหกสิบแปด หารด้วยหกจะได้ หนึ่ง ร้อยยี่สิบสอง เศษ สอง นั่นเองค่ะ ซึ่งเราจะมีวิธีการตรวจคำตอบใช่ไหมคะ การตรวจคำตอบของเราก็คือการนำตัวหารค่ะ คูณกับผลหารและบวกด้วยเศษ ซึ่งจะได้เท่ากับตัวตั้งพอดี นั่นก็คือการนำสามคูณด้วย หนึ่งร้อยยี่สิบสอง และบวกด้วย สอง ที่เป็นเศษค่ะ ผลที่ได้ก็คือ สามร้อยหกสิบแปด ซึ่งได้เท่ากับตัวตั้ง นั่นแสดงว่าผลหารของเรานะคะ ถูกต้องค่ะนักเรียน เป็นยังไงคะ นักเรียนพอจะจำได้ไหมคะ สำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะมาต่อกันในเรื่องของการหาผลหารและเศษนะคะ ที่ตัวตั้งมีสี่หลักและตัวหารหนึ่งหลักโดยการหารยาวนั่นเองค่ะ หลักการและวิธีการเหมือนกันเลยนะคะ นักเรียน แค่ตัวตั้งของเราจะเพิ่มเข้ามาเป็นสี่หลักแค่นั้นเองค่ะ การหาผลหารและเศษที่ตัวตั้งสี่หลักและตัวหารเป็นจำนวนหนึ่งหลักนะคะ โดยการหารยาว เราจะเริ่มจากการหารจำนวนในหลักพันก่อนค่ะ แล้วไปที่หลักร้อย หลักสิบ หลักหน่วยตามลำดับนะคะ เมื่อหารจำนวนในหลักใดนะคะ ให้เขียนเลขโดดที่เป็นผลหารในหลักนั้นค่ะนักเรียน เรามาลองดูกันนะคะ นักเรียนพิจารณาโจทย์ข้อนี้ค่ะ หกพันสองร้อยสิบสาม หารด้วย สาม ด้วยวิธีการหารยาวนะคะ นักเรียนจะสังเกตได้ว่าตัวตั้งของเราเป็นจำนวนสี่หลักนะคะ คือ หกพันสองร้อยสิบสาม ตัวหารของเราเป็นจำนวนหนึ่งหลักนั่นเอง วิธีการหารยาวนะคะ เราก็ ทำเครื่องหมายหารยาวก่อนนะคะ จากนั้นตัวตั้งเราจะใส่ไว้ในเครื่องหมายหารยาวคือ หกพันสองร้อยสิบสาม และตัวหารก็จะอยู่ด้านหน้านะคะ เราจะเริ่มต้นหารโดยหารที่หลักพันก่อนนะคะ หลักพันของเราตอนนี้คือ หก นั่นเอง ตัวหารของเราคือ สาม ดังนั้นเราจะใช้สูตรคูณแม่สามให้เป็นประโยชน์ถูกต้องไหมคะ เราจะต้องท่องแม่สามเลยค่ะ สามคูณอะไรได้หกคะนักเรียน ใช่แล้วค่ะ สามคูณสองได้เท่ากับหก สองที่เป็นคำตอบเราใส่ไว้ด้านบนหลักพันนะคะ และ สามคูณสองได้เท่ากับหก หกมาใส่ไว้ด้านล่าง หก ที่หลักพันอีกทีนึงค่ะ หกลบหกจะได้เท่ากับศูนย์ นักเรียนจะไม่ใส่ศูนย์ก็ได้ จากนั้นเราดึงอะไรลงมาคะ ดึงสองที่เป็นหลักร้อยลงมาค่ะ สามคูณอะไรได้สองมีไหมคะ ใกล้เคียงที่สุดคือ สามคูณศูนย์ค่ะ อ่า สามคูณศูนย์ใส่คำตอบศูนย์ในหลักร้อย และใส่ศูนย์ลงไปด้านล่างของสองนะคะ จากนั้นนำสองลบด้วยศูนย์ค่ะ สองลบศูนย์ได้เท่ากับสอง จากนั้นดึงหนึ่งในหลักสิบลงมา กลายเป็นยี่สิบเอ็ดค่ะ สามคูณอะไรได้ยี่สิบเอ็ดค่ะนักเรียน สามคูณเจ็ดนั่นเอง เจ็ดเป็นคำตอบใส่ในหลักสิบค่ะ สามคูณเจ็ดได้ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดมาใส่ข้างล่าง อีกทีหนึ่งนะคะ ยี่สิบเอ็ด ลบกับ ยี่สิบเอ็ด ได้เท่ากับ ศูนย์ นั่นเอง ซึ่งเราไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ จากนั้นเราดึงอะไรมาคะ ตัวสุดท้ายแล้ว ดึง สาม ลงมาค่ะ ซึ่งอยู่ในหลักหน่วยนะคะ สาม คูณอะไรแล้วได้ สาม คะนักเรียน ใช่แล้วค่ะ หนึ่ง นั่นเองค่ะ สาม คูณ หนึ่ง จะได้ สาม ใส่ผลคูณไว้ด้านล่างนะคะ จากนั้น สาม ลบด้วย สาม ที่เป็นผลคูณก็จะได้ ศูนย์ นั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะ หกพันสองร้อยสิบสาม หาร สาม จะมีค่าเท่ากับ สองพันเจ็ดสิบเอ็ด นั่นเองค่ะ ไม่มีเศษนะคะทุกคน เป็นยังไงกันบ้างคะ เมื่อทำตามลำดับขั้นตอนนะคะ นักเรียนค่อยๆทำช้าๆไปทีละหลักนะคะ ไม่ต้องรีบนะคะ ข้อต่อไปค่ะ ห้าพันสี่ร้อยยี่สิบห้า หาร ห้า ค่ะนักเรียน เหมือนเดิมเลยนะคะ เราก็วาดนะคะ สร้างเครื่องหมายหารขึ้นมานะคะ เครื่องหมายหารยาวค่ะ จากนั้นตัวตั้งนะคะ ห้าพันสี่ร้อยยี่สิบห้า ใส่ไว้ด้านใน และตัวหารอยู่ด้านนอกนะคะ ข้อนี้เราต้องท่องสูตรคูณแม่อะไรคะ ใช่แล้วค่ะทุกคน แม่ห้าค่ะ อ่า คู่หาผลหารที่หลักพันก่อนนะคะ โดยใช้คำถามที่ว่า ห้า คูณอะไรแล้วได้ ห้า คะ ใช่แล้วค่ะ ห้า คูณ หนึ่ง ค่ะ ห้า คูณ หนึ่ง ที่เป็นคำตอบนะคะ จะใส่ไว้ด้านบนหลักพันค่ะ ห้า คูณ หนึ่ง ได้เท่ากับ ห้า ห้า ลบกับ ห้า เป็น ศูนย์ นะคะ แล้วเราดึง สี่ ลงมาค่ะ ห้า คูณอะไรได้ สี่ คะ มีไหมคะ อ่า ไม่มี แล้วใกล้เคียงที่สุดล่ะคะ ใกล้เคียงที่สุดก็คือ ห้า คูณ ศูนย์ นั่นเองค่ะ ห้า คูณ ศูนย์ จะได้ ศูนย์ นะคะ เราไม่นิยมใส่แล้วก็ได้ค่ะ เมื่อทุกคนชำนาญแล้วนะคะ เมื่อคูณ ศูนย์ ก็ได้ ศูนย์ ลบกันก็จะมีผลเท่าเดิม ฉะนั้นเราจะรวบดึงหลักต่อไปลงมาเลยค่ะ ดึง สอง ลงมาเลย ห้า คูณอะไรได้ สี่สิบสอง คะ ไม่มีค่ะ ใกล้เคียงที่สุดล่ะคะ ห้า คูณ แปด ค่ะ ได้ สี่สิบ อ่า ใส่ สี่สิบ ไว้ด้านล่างนะคะ จากนั้นลบกัน สี่สิบสอง ลบ สี่สิบ ได้เท่ากับ สอง ดึงอะไรลงมาคะ ดึง ห้า ลงมาค่ะ สอง คูณอะไรได้ ยี่สิบห้า ค่ะนักเรียน ใช่แล้วค่ะ สอง คูณ ห้า ค่ะ ห้า เป็นคำตอบใส่ไว้ด้านบนที่หลักหน่วยนะคะ ห้า คูณ ห้า ได้ ยี่สิบห้า นั่นเอง เมื่อลบกันก็จะได้เท่ากับ ศูนย์ นะคะ ดังนั้นข้อนี้ ห้าพันสี่ร้อยยี่สิบห้า หารด้วย ห้า จะมีค่าเท่ากับ หนึ่งพันแปดสิบห้า นั่นเอง และเมื่อเราตรวจคำตอบนะคะ เราจะใช้วิธีการนำตัวหารก็คือ ห้า คูณด้วยผลหารคือ หนึ่งพันแปดสิบห้า จะมีค่าเท่ากับ ห้าพันสี่ร้อยยี่สิบห้า นั่นเอง ซึ่งตรงกับตัวตั้งนะคะ ดังนั้นคำตอบของเรา หนึ่งพันแปดสิบห้า เป็นคำตอบที่ถูกต้องแล้วค่ะ มาดูข้อนี้กันค่ะทุกคน สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด หาร สี่ ค่ะ เหมือนเดิมเลยนะคะ เราก็สร้างเครื่องหมายหารยาวค่ะ จากนั้นตัวตั้งนะคะ สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ใส่ข้างใน และตัวหาร สี่ ใส่ไว้ด้านนอกนะคะ จากนั้นเราท่องสูตรคูณแม่อะไรคะ ท่องสูตรคูณแม่ สี่ ค่ะ สี่คูณอะไรได้สองมีไหมคะ ไม่มีค่ะ สี่คูณศูนย์ ถูกต้องไหมคะ ใกล้เคียงที่สุด ฉะนั้นตรงนี้เราไม่จำเป็นต้องใส่ศูนย์ก็ได้นะคะ เราจะรวบเลยค่ะ จากสองเนี่ยเรารวบเป็น ยี่สิบเอ็ด กับหลักร้อยเลยนะคะ สองกับหนึ่ง เห็นไหมคะ ฉะนั้นเราท่องสูตรคูณต่อเลยค่ะ สองคูณอะไร ขอโทษค่ะ สี่คูณอะไรได้ใกล้เคียง ยี่สิบเอ็ด ที่สุดคะ อ่า สี่ ห้า ได้ ยี่สิบ ถูกต้องไหมคะ จากนั้น ยี่สิบเอ็ด ลบกับ ยี่สิบ ค่ะ ได้เป็น หนึ่ง นั่นเอง แล้วดึงอะไรลงมาคะ ดึง สี่ ในหลักสิบลงมาค่ะ กลายเป็น สิบสี่ นะคะ สี่ คูณอะไรได้ สิบสี่ คะนักเรียน มีไหมคะ ไม่มี ถูกต้องไหมคะ ใกล้เคียงที่สุดค่ะ สี่คูณสาม นั่นเองค่ะ ได้ สิบสอง ใส่ สาม ในคำตอบในหลักสิบนะคะ สิบสอง เอามาใส่ด้านล่าง สิบสี่ ลบกันค่ะ เหลือเท่าไหร่คะ สอง ค่ะ จากนั้นดึงอะไรมาคะ ตัวสุดท้ายแล้วค่ะ หลักหน่วยค่ะ ดึง หนึ่ง ลงมาค่ะ กลายเป็น ยี่สิบเอ็ด จากนั้นเราท่องแม่สี่ต่อค่ะ สี่คูณอะไรได้ ยี่สิบเอ็ด คะ ไม่มีถูกต้องไหมคะ ใกล้เคียงที่สุดก็คือ สี่คูณห้า ค่ะ ห้า ใส่ในคำตอบที่หลักหน่วย สี่คูณห้า ได้ ยี่สิบ ผลคูณนำมาใส่ไว้ด้านล่างนะคะ ยี่สิบเอ็ด ลบกับ ยี่สิบ เหลือเท่าไหร่คะ หนึ่ง ค่ะ ฉะนั้นข้อนี้ค่ะ คำตอบที่ได้ก็คือ ห้าร้อยสามสิบห้า เศษ หนึ่ง ค่ะ มีเศษด้วยนะคะ เมื่อเราคำนวณเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราสามารถตรวจคำตอบดูได้ว่าคำตอบของเราเนี่ยถูกต้องหรือไม่ โดยการทำอย่างไรคะนักเรียน นำตัวหารก็คือ สี่ คูณด้วยผลหารก็คือ ห้าร้อยสามสิบห้า และบวกด้วยเศษค่ะ ก็คือ หนึ่ง ค่ะ ซึ่งผลที่ได้ก็คือ สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด นั่นเอง ตรงกับตัวตั้งพอดีเลยค่ะ ดังนั้น ห้าพันสามร้อย ขอโทษค่ะ ห้าร้อยสามสิบห้า เศษ หนึ่ง เป็นคำตอบที่ถูกต้องแล้วค่ะทุกคน เป็นยังไงคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เรามาดูอีกสักข้อหนึ่งนะคะทุกคน เก้าพันห้าร้อยสี่สิบแปด หาร ห้า ค่ะ เหมือนเดิมค่ะ เราใส่เครื่องหมายหารยาวนะคะ จากนั้นวางตัวตั้งลงไปในเครื่องหมายหารค่ะ เก้าพั พันห้าร้อยสี่สิบแปด นะคะ ตัวหารอยู่ด้านนอกค่ะ นั่นก็คือ ห้า นะคะ ในข้อนี้เราจะต้องใช้สูตรคูณแม่ ห้า ใช่แล้วค่ะ เราเริ่มต้นจากการหารหลักพันก่อนนะคะ โดยใช้คำถามที่ว่า ห้า คูณอะไรจะได้ เก้า คะ มีไหมคะ ไม่มี แต่มีใกล้เคียงค่ะ ห้า คูณ หนึ่ง นั่นเองค่ะ หนึ่ง ใส่ในคำตอบที่หลักพัน ห้า คูณ หนึ่ง ได้เท่าไหร่คะ ได้ ห้า ค่ะ ใส่ผลคูณที่ได้ในหลักพันเหมือนกัน ห้า ลบ เก้า ลบ ห้า เหลือเท่าไหร่คะ สี่ ค่ะ อ่า จากนั้นเราดึงอะไรลงมา ดึงหลักร้อยลงมานั่นคือ ห้า ค่ะ กลายเป็น สี่สิบห้า จากนั้นเราท่องสูตรคูณแม่ห้าต่อค่ะ ห้า คูณอะไรได้ สี่สิบห้า คะ ใช่แล้วค่ะ ห้า คูณ เก้า นะคะ เก้า ใส่ในคำตอบหลักร้อยค่ะ ได้เป็น สี่สิบห้า สี่สิบห้า ลบกับ สี่สิบห้า เหลือเท่าไหร่คะ ศูนย์ นั่นเองค่ะ อ่า จากนั้นเราดึง สี่ ลงมาค่ะ ห้า คูณอะไรได้ สี่ มีไหมคะ ไม่มี ใกล้เคียงที่สุดล่ะคะ ศูนย์ นั่นเองค่ะ ห้า คูณ ศูนย์ ได้เท่ากับ ศูนย์ ซึ่งเราไม่จำเป็นต้องใส่ก็ได้ค่ะ เพราะถึงเอามาลบก็จะได้ สี่ เหมือนเดิม ดังนั้นเราจะดึงหลักหน่วยลงมาเลย เป็น สี่สิบแปด ค่ะ ห้า คูณอะไรได้ใกล้เคียง สี่สิบแปด คะ ใช่แล้วค่ะทุกคน ห้า คูณ เก้า ค่ะ เก้า ใส่ในคำตอบหลักหน่วยค่ะ ห้า คูณ เก้า ได้ สี่สิบห้า ใส่ไว้ด้านล่าง สี่สิบแปด นะคะ สี่สิบแปด ลบกับ สี่สิบห้า เหลือ สาม นั่นเองค่ะ ฉะนั้น เก้าพันห้าร้อยสี่สิบแปด หาร ห้า มีค่าเท่ากับ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้า เศษ สาม นั่นเองค่ะ เราลองมาตรวจคำตอบดูนะคะ นำตัวหารคือ ห้า คูณด้วย หนึ่งพันเก้าร้อยเก้า และบวกด้วยเศษคือ สาม ค่ะ ซึ่งจะมีค่าเท่ากับ เก้าพันห้าร้อยสี่สิบแปด เท่ากับตัวตั้งพอดีเลยค่ะ ดังนั้น หนึ่งพันเก้าร้อยเก้า เศษ สาม เป็นคำตอบที่ถูกต้องแล้วค่ะทุกคน สิ่งที่เราได้เรียนรู้กันไปในวันนี้นะคะทุกคน นั่นก็คือการหาผลหารและเศษที่ตัวตั้งเป็นจำนวนสี่หลักนะคะ ตัวหารเป็นจำนวนหนึ่งหลัก โดยวิธีการหารยาว เราจะเริ่มต้นจากการหารในจำนวนที่เป็นหลักพันก่อนนะคะ ตามด้วยหลักร้อย หลักสิบ หลักหน่วยตามลำดับค่ะ เมื่อหารจำนวนในหลักใด ให้เราเขียนเลขโดดที่เป็นผลหารอยู่ในหลักนั้นนะคะทุกคน แล้ววิธีการตรวจคำตอบทำยังไงคะ เรานำผลหารคูณด้วยอะไรคะ คูณด้วยตัวหารบวกด้วยเศษนะคะ ซึ่งถ้าผลที่ได้เท่ากับตัวตั้ง นั่นแสดงว่าคำตอบของเราถูกแล้วค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็มีงานมามอบหมายให้นักเรียนได้ทำนะคะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดเล่มที่สองนะคะ ในหน้า ยี่สิบสาม และ ยี่สิบหก ค่ะ มีสองหน้านะคะ ยี่สิบสาม และ ยี่สิบหก ค่ะ เมื่อนักเรียนทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้นักเรียนถ่ายรูปที่ชัดเจน และส่งงานมายังไลน์ส่วนตัวของครูทรายนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูต้องขอลาไปก่อนค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน สวัสดีค่ะ